คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนเพื่อการลงทุน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และความบันเทิงเท่านั้น บิตคอยน์จะร่วงไปถึงราคาที่เท่าไหร่ ไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเต็นท์ Investor Network เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของราคา Bitcoin นะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ยราคา Bitcoin มีการร่วงลงมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ไปดูกันเลยครับ สำหรับช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ราคา Bitcoin นะครับก็ร่วงมาถึงที่ ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินบาทเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าๆนะครับ ล้านเก้านะครับผม จาก สอง ล้านกว่าๆเนาะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็อยู่ที่ราคาประมาณ สองล้านสอง สองล้านสาม นะครับ แล้วก็มาชะลอตัวอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านเนี่ยอยู่พักใหญ่เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับราคาก็มีการทุบลงมานะครับผม ร่วงลงมาณตอนนี้นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ราคาประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย กว่าเหรียญนะครับ เปรียบเทียบเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยในตอนที่มันลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันทำการทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับ และแนวรับถัดไปนะครับ หลังจากที่ราคามันได้ทะลุลงมาแล้วเนี่ย มันจะไปที่ราคาไหนต่อนะครับ เราลองมาดูที่กราฟ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ กราฟ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับ รูปแบบกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหม ด้านบนนะครับ มันจะมีหัวนี้กับหัวนี้นะครับ ผมจะใช้ภาษาแบบบ้านๆนะครับผม เอาแบบที่เห็นภาพแล้วเข้าใจแล้วกันนะครับ จะไม่ได้มีชื่อรูปแบบของลักษณะ pattern ที่ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของผมไปแล้วเนาะ ก็คือให้ดูนี่หัวนี้นะครับกับหัวนี้เนี่ยมันชนกันนะครับ เทียบง่ายๆเลยนะครับ หัวนี้กับหัวนี้พอมันชนกันเสร็จปั๊บนะครับ มันไม่สามารถทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะครับ ราคามันก็มีการย่อลงมานะครับ ทีนี้ในเป้าหมายต่อไปนะครับของราคา Bitcoin ที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นกราฟ หนึ่ง สัปดาห์เนาะ อันนี้ผมดูในแอปพลิเคชันของ BinanceTH นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับพอหลังจากที่ราคามันร่วงลงมาตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับมาดูเป้าหมายแรกนะครับของแนวรับ Bitcoin นะครับที่ราคานะครับจะมีโอกาสร่วงมาถึงนะครับ อันนี้เป็นการแชร์ในมุมมองผมเฉยนะครับ ไม่ได้มีการชี้ชวนในการให้เทรดตามแต่อย่างใดนะครับผม โอเค เป็นการวิเคราะห์แต่เพียงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันเนาะ โอเคนะครับ มาดูเป้าแรกนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมก็ตีไว้ที่ประมาณ สาม เส้นนะครับ แนวรับ สาม เส้นที่เป็นแนวรับสำคัญสำคัญนะครับ ใน time frame หนึ่ง สัปดาห์เนาะ อย่างอันแรกนะครับ target แรกของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ช่วงราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับผมนี่ ตรงโซนประมาณแท่งนี้เลยนะครับ ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมา test ในแนวรับตรงนี้ได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ถึงประมาณ ห้าหมื่น เหรียญนะครับผม อันนี้ก็เป็นเป้าแรกนะครับ ในแนวรับที่สำคัญนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในแนวรับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นแท่งตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ เป็นแนวรับในตรงนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ หรือว่าประมาณ สี่หมื่น เหรียญนะครับผม ตรงนี้ก็ถามว่ามีโอกาสมาถึงไหม ในส่วนตัวผมมองว่ามันก็มีโอกาสลงมาถึงนะครับผม ด้วยเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของ อ่า ข่าวต่างๆนะครับ ก็มีโอกาส ลงมาถึงได้เหมือนกันนะครับผม ถามว่าถ้าเกิดมันลงมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็อาจจะแบ่งทยอยในการซื้อเข้าไปนะครับ ในรูปแบบ ดี ซี เอ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป้าที่สามนะครับ เป็น ตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมากน้อยแค่ไหน ผมก็ ตอบได้ว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ แต่อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าราคาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าราคาลงมา test ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะหลุดไปที่ อย่างตรงเนี้ย สามหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าเกิดมันมา test ตรงที่ สามหมื่น เหรียญได้เสร็จปั๊บแล้วมันทะลุลงเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ ในโลกของการลงทุน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ Money Management เนี่ยจึงสำคัญที่สุดนะครับผม อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟคร่าวๆนะครับผมสำหรับตัว Bitcoin นะครับในคลิปนี้ละกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมเต้น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ